นะโมอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนโมอุตตมธัมมาสสวะคาตาเสวะเตนิทานโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลาทิฏฐิโนนโมอมาตยาร ทาาสารตนาตยาสสาสาทุกังนะโมโอม กาตติตาสตาสวัตุตยาสปินโมการาปพาเวนวิคาฉันตุปัตถวาณโมการานุพาเวนสุวัติโหตุสาภาทานโมการาสเตเชนวิทิมหิโหมีเตชวา